สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวหนังเรื่อง Ittefaq ปมลวงฆาตกรรม ฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ทาง Netflix นะครับ เป็นภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนจากอินเดีย ที่จะทำให้คนดูหัวปั่นไปกับลีลาการเล่าเรื่องลวงคนให้ตายใจแล้วก็ตลบหลังแบบตั้งตัวไม่ทัน นี่มันราโชมอนเวอร์ชั่นอินเดียชัดๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบให้หนังหักมุมหักหลังคนดูในช่วงท้ายเรื่อง รับรองว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ Ittefaq ปมลวงฆาตกรรม เป็นหนังฆาตกรรมแนวสืบสวนสอบสวนเล่าเรื่องราวของวิครัม นักเขียนสัญชาติอังกฤษที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตายถึงสองคดีในค่ำคืนเดียวกัน คือคดีฆาตกรรมแคทเธอรีน ภรรยาสาวชาวอังกฤษของเขาผู้เป็นทั้งผู้จัดการ และยังเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ที่เขาพิมพ์หนังสือนั่นเองครับ และคดีฆาตกรรมเชคา ทนายหนุ่มในคอนโดมิเนียมสุดหรูแห่งหนึ่งที่มีมายาภรรยาสาวแสนสวยอยู่ภายในห้อง อีกทั้งยังแถมด้วยเป็นผู้ต้องหาในคดีที่เป็นต้นเหตุให้หญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นต้นเรื่องในการเขียนนิยายของเขาต้องฆ่าตัวตายอีกด้วยครับ ตำรวจที่ทำหน้าที่ในการนำสืบสวนเรื่องนี้ก็คือเดฟเวอร์มา เขามารับผิดชอบคดีนี้ โดยที่ต้องฟังคำให้การของวิครัมว่าเหตุการณ์ในค่ำคืนวันฝนตกนั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง เขาเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมทั้งสองคดี และคดีการฆ่าตัวตายอีกหนึ่งคดีได้อย่างไร ซึ่งวิครัมก็ได้เล่าเหตุการณ์คดีทั้งสามคดีนั้นในมุมมองของเขาให้กับเดฟฟัง จากนั้นเดฟก็ได้สอบปากคำมายา ภรรยาสาวของทนายหนุ่มที่ถูกฆาตกรรมในคอนโดมิเนียมว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นเป็นอย่างไร แต่การเล่าเรื่องราวของวิครัมและมายานั้นสวนทางกันและไม่ตรงกันแทบทั้งหมด วิครัมเล่าเหตุการณ์อีกแบบ มายาก็เล่าเหตุการณ์อีกแบบ แต่เดฟรู้ทันทีว่าไม่คนใดก็คนหนึ่งนั้นกำลังโกหกเขาอยู่ นอกจากนี้เดฟก็ยังสืบสวนสอบสวนโดยการไล่สอบปากคำผู้คนที่เกี่ยวข้องกับการตายของแคทเธอรีน แฟนสาวของวิครัม และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตายของหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นต้นเรื่องในการเขียนหนังสือของวิครัมร่วมไปด้วย ยิ่งสืบไปยิ่งสอบปากคำไปก็พบว่าการบอกเล่าเรื่องราวของวิครัมและมายานั้นมีความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง ซึ่งเขาจะสามารถสืบหาตัวฆาตกรได้อย่างไร วิครัมจะคือฆาตกรที่ฆ่าภรรยาและทนายหนุ่มคนนี้หรือไม่ และยังเกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่ฆ่าตัวตายอย่างไร ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชม Ittefaq ปมลวงฆาตกรรมได้ทาง Netflix เลยครับ การรีวิวหนังเรื่องนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าได้อิทธิพลมาจาก Facebook Fanpage หนังโปรดของข้าพเจ้าที่ได้ทำรีวิวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับและเมื่อได้เข้าไปอ่านดูก็ทำให้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเข้าทางผมชัดๆเลยครับเมื่ออ่านจบแล้วผมก็รีบไปดูหนังและก็รีบมาทำรีวิวรับใช้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับจึงขอขอบคุณหนังโปรดของข้าพเจ้ามาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครเป็นแฟนภาพยนตร์หรือนิยายแนวฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนนะครับก็จะรู้ว่าองค์ประกอบที่ควรจะมีอยู่ในหนังนั้นก็เช่นการสืบหาว่าใครคือฆาตกรฆาตกรฆ่าเหยื่ออย่างไรเวลาในการฆาตกรรมนั้นสัมพันธ์กับเวลาการตายของเหยื่อและสัมพันธ์กับการชันสูตรศพนั้นหรือไม่พยานในการให้การนั้นเป็นคนอย่างไรมีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่เป็นคนลับหรือตัวละครลับหรือไม่หนังจะหักมุมอย่างไรในช่วงไหนแล้วท้ายที่สุดจะไปเฉลยว่าฆาตกรตัวจริงนั้นคือใครและทำการทั้งหมดนั้นอย่างไรซึ่ง Ittefaq ปมลวงฆาตกรรมมีทุกอย่างเหล่านี้แบบครบถ้วนกระบวนความเลยนะครับที่สำคัญก็คือหนังมีวิธีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างชาญฉลาดเลยครับเป็นการตัดสลับให้เราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคำบอกเล่าของผู้ต้องสงสัยอย่างวิครัมและก็มายายกตัวอย่างเช่นการเจออาวุธในการก่อเหตุฆาตกรรมวิครัมจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องอย่างหนึ่งส่วนมายาก็จะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องอีกอย่างหนึ่งตัดสลับกันแบบนี้ไปตลอดทั้งเรื่องเลยครับส่วนเราในฐานะคนดูก็จะดูแบบเพลิดเพลินกับการดูเรื่องราวที่ตัวละครสองตัวนี้เล่าเรื่องราวที่ไม่ตรงกันนั่นแหละครับเราจะคิดพิจารณาและตั้งคำถามอยู่ในใจตลอดเวลาว่าใครกันแน่เป็นคนที่โกหกครับ ดูไปดูมาวิธีการของหนังและวิธีการเล่าเรื่องมันก็เหมือนกับนิยายคลาสสิกของญี่ปุ่นในเรื่องราโชมอนนะครับที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนำมาแปลในฉบับภาษาไทยและหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในชื่อเรื่องอุโมงค์ผาเมืองยังไงอย่างนั้นเลยครับแต่ในราโชมอนเป็นการให้การของบุคคลสามคนที่เล่าเรื่องออกไปสามเรื่องนะครับแต่ในเรื่อง Ittefaq นี้เป็นการเล่าเรื่องราวส่วนใหญ่นั้นอยู่กับคนสองคนคือวิครัมกับมายาครับ หนังทั้งเรื่องเน้นบทสนทนาและการเล่าเรื่องดังนั้นเวลาที่เราดูใน Netflix เราก็ต้องอ่านซับไตเติลภาษาไทยเอานะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมอ่านแทบไม่ทันเลยฮะมีหลายช่วงต้องกดดูในความเร็ว speed ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในการชมด้วยซ้ำครับเพราะธรรมชาติของหนังแนวนี้จะเป็นหนังที่ใช้คำพูดเป็นหลักนะฮะแถมคำพูดของหนังเรื่องนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษผสมภาษาอินเดียด้วยครับไอ้คำพูดหรือบทพูดเพียงประโยคเดียวซึ่งไม่ว่าใครก็ตามที่พูดออกมานะฮะจากตัวละครคนไหนก็ตามที่เราคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนั้นก็สามารถเป็นกุญแจไขเรื่องราวของเรื่องได้ทั้งหมดเหมือนกันนะฮะดังนั้นจึงขอเตือนว่าใครพลาดบทสนทนาที่อยู่ในเรื่องแม้แต่ประโยคเดียวก็อาจจะพลาดกุญแจสำคัญของเรื่องไปเลยก็ได้นะครับซึ่งเรื่องอื่นก็พอจะข้ามไปได้ผ่านไปได้บ้างแต่ในเรื่อง Ittefaq ปมลวงฆาตกรรมถือว่าห้ามผ่านห้ามข้ามเลยทีเดียวครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามประมาทตัวละครทุกตัวที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครนั้นมีความสำคัญกับการเฉลยของเรื่องเป็นอย่างมาก จึงขอแนะนำว่าหนังเรื่องนี้เวลาดูนั้นไม่ควรทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วย แม้แต่กระทั่งการหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูก็ตามนะครับ เพราะคุณอาจจะพลาดอะไรหลายๆอย่างไปด้วยเช่นกันครับ หนังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เรื่องราวของเวลา เรื่องของวัตถุพยาน อาวุธในการสังหาร ข้าวของเครื่องใช้แวดล้อม เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ของใช้ส่วนตัว รวมถึงการใช้เรื่องราวทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาดำเนินเรื่อง ในการประกอบการสืบสวนสอบสวน สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ และมีความจำเป็นเป็นอย่างมากในหนังแนวนี้นะฮะ ทุกสิ่งมีความสัมพันธ์กันครับ จนเราไม่อาจมองข้ามสิ่งต่างๆที่ปรากฏเข้ามาในหนังได้เลยนะครับ หนังแม้จะเป็นเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรม แต่หนังเขาก็ไม่ได้ทำให้เราเครียดเกินไปนะครับ เขาได้ใส่มุกเล็กๆน้อยๆเอาไว้ตลอดทั้งเรื่อง โดยเฉพาะการสนทนาระหว่างเดฟ หัวหน้าทีมสืบสวนสอบสวนกับลูกน้องตำรวจอีกสองคน ตัวบทสนทนานั้นก็ทำให้เราอมยิ้มได้ครับ และตัวบุคลิกของตัวละครลูกน้องตำรวจสองคนนั้น มันก็มีความเป็นอินเดียสูงมากนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์สำคัญของหนังอีกอย่างหนึ่งเลยครับ ส่วนในเรื่องของการหักมุมนั้นก็ค่อนข้างมีชั้นเชิงมากนะครับ เขาไม่ได้หักมุมเพียงแค่ครั้งเดียว เขาหักมุมมากกว่าสองครั้งเลยครับ และที่สำคัญคือตอนจบของเรื่อง เขายังทำให้เรารุ้นตามได้มากๆ การเฉลยในตอนจบเขาก็ทำให้เราเคลียร์ทุกปัญหาคาใจได้อย่างหมดจด ถือว่าเป็นหนังที่เริ่มต้นด้วยความสับสนวุ่นวาย แล้วจบลงด้วยความลงตัวแบบสมบูรณ์ครับ ส่วนตัวผมเองนี่คือวิธีการเล่าเรื่องของหนังแนวสืบสวนสอบสวนที่มีพล็อตเรื่องหักมุมที่ดีงามที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของการแสดงนั้นคนที่รับบทเป็นตัวละครทุกตัวในหนังเขาก็เล่นได้ดีทุกคนนะครับ พฤติกรรมที่แสดงออกมานั้นเขาก็ทำให้เราเชื่อใจได้อย่างหมดจดเลยฮะ เชื่อซะจนเราสับสนว่าใครกันแน่คือฆาตกรครับ ซึ่งในด้านทักษะการแสดงของชาวอินเดียนั้น เราก็รับรู้กันมานานแล้วว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับ และบทบาทรวมถึงพฤติกรรมของตัวละครนี่แหละครับ ที่จะหลอกเราจนหัวปั่นได้เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการเฉลยทุกอย่างแบบหมดจดนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อดีของหนังแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ แต่ส่วนตัวของผมก็มองว่ามันทำให้เสน่ห์ของหนังสืบสวนสอบสวนนั้นหายลงไปบ้างเลยนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้อยากดูอะไรที่มันเคลียร์ไปซะทั้งหมดแบบหมดจดอย่างนี้นะครับ มันควรจะมีอะไรบางอย่างที่ติดค้างในใจของเราเอาไว้บ้างนะฮะ ให้เราเอาไว้ขบคิดหลังจากการดูหนังจบแล้ว ส่วนวิธีการเฉลยในช่วงท้าย เรื่องนั้นมันก็เป็นการประเจิดประเจ้อเกินไปครับความรู้สึกก็ประมาณว่าไอตอนที่เขาต้องการจะปิดก็ปิดซะมิดชิด แต่ตอนที่ต้องการจะเปิดก็เปิดซะโล่งโจ้งอาซาซะงั้นเลยนะครับ นี่คือจุดที่ทำให้ผมรู้สึกติดใจเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ กล่าวโดยสรุป Ittefaq ปมลวงฆาตกรรม เป็นหนังที่เน้นแนวทางสืบสวนสอบสวนในการสอบปากคำจากผู้ต้องหาและพยานทั้งหมดนะครับ แต่ตัวละครเล่าเรื่องไม่เหมือนกันฮะ พอหนังสรุปก็หักมุมจบจนแทบเราอยากจะกราบ ผู้กำกับกับคนเขียนบททันทีทันใดเลยนะครับ และอยากจะถามว่าคิดได้ยังไงวะเนี่ย ซึ่งเชื่อเถอะครับว่าความดีงามนั้นไม่แพ้กับหนังสืบสวนสอบสวนสัญชาติใดในโลกนี้ และเชื่ออีกเถอะครับว่าหากได้เริ่มดูหนังอินเดียแล้ว มันก็เหมือนกับการเข้าง่ายออกยาก ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Ittefaq ปมลวงฆาตกรรมเอาไว้ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ